สวัสดีค่ะทุกคนช่วงนี้ก็เป็นอยู่ช่วงเฉลิมฉลองเทศกาลไม่ว่าจะเป็นคริสต์มาสหรือปีใหม่อยู่ใช่ไหมคะฮันน่ากำลังมองหาของขวัญให้กับคนที่รู้ใจหรือว่าของขวัญให้กับตัวเองอยู่ใช่ไหมคะแนะนำนี่เลยค่ะไอเทมใหม่ล่าสุดค่ะเป็นต่างหู Earring Hoop ค่ะตัวเดิมเป็นทองชุบ สิบแปด เค White Gold นะคะสำหรับเพชรนะคะเป็นน้ำ เก้าสิบแปด ค่ะเป็น round brilliant cut หรือว่าเหลี่ยมเกสรนั่นเองค่ะราคานี้ก็เบาๆมากค่ะแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะต่างหูคู่นี้นะคะเรียกได้ว่าเหมาะกับคุณสาวๆค่ะทุกรูปหน้าเลยไม่ว่าจะเป็นหน้ารูปไข่นะคะหน้ารูปหัวใจหรือว่ารูปสี่เหลี่ยมนะคะสำหรับดิฉันเนี่ยเป็นหน้ารูปไข่นะคะก็จะสามารถใส่ต่างหูคู่นี้ได้ค่ะเพราะว่าจะทำให้หน้าเราเนี่ยเรียวยาวเดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการใส่ต่างหูคู่นี้นะคะว่ามีวิธีการใส่อย่างไรบ้างค่ะสำหรับวิธีการใส่ต่างหูคู่นี้นะคะใส่แบบนี้นะคะ สำหรับต่างหูคู่นี้นะคะจำนวนเพชรทั้งหมดมีอยู่ที่ สี่สิบสี่ เม็ดด้วยกันค่ะตกข้างละ ยี่สิบสอง เม็ดค่ะซึ่งข้างในต่างหูนะคะก็จะมีการดีไซน์ที่มีเพชรฝังอยู่นะคะสำหรับตัวก้านต่างหูนะคะให้สังเกตค่ะว่าจะมีลักษณะของการบิดนะคะเพื่อที่จะทำให้ผู้สวมใส่เนี่ยใส่ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะน้ำหนักเพชรรวมทั้งหมดนะคะก็อยู่ที่ สองจุดแปดห้าสี่ กะรัตเท่านั้นเองค่ะ สำหรับท่านใดนะคะสนใจสั่งซื้อต่างหูคู่นี้นะคะสามารถไปได้ที่ เอ็น จี จี Shop ทุกสาขานะคะหรือว่าสามารถสั่งซื้อผ่านออนไลน์ได้ที่ เอ็น จี จี jewelry ดอท คอม ค่ะ